สวัสดีครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับคลิปนี้จะพามาชมในส่วนของ ตู้นะครับผมเป็นตู้ ซับเบส15 นิ้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมว่ามีตัวใดแน่นะครับตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสูตรเทอร์โบนะครับตะแกรงฉีก ไม้อาจจะเป็นไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ไม้อัดแท้นะครับผมไม้อัด20 มิลนะครับตัวนี้อัด20 มิลขอบจะเป็นขอบซ้อไม้เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตู้ไม้นะครับเข้ามาเสร็จ ประมาณ 20-30 ใบนะครับสำหรับตู้สูตรเทอร์โบนะครับผม สูตรเทอร์โบจะมีขนาดนะครับผมขนาดมาเบิ่งขนาดก่อนครับขอไม่ไกลนะครับขนาดจะอยู่ที่49นะครับตัวนี้49ความกว้าง49นะครับความสูงอยู่ที่64นะครับผมประมาณ64เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะเป็นความลึกนะครับความลึกอยู่ที่65นะครับความลึกอยู่ที่65ผู้ใดหา15 นิ้วเทอร์โบ15 นิ้วนะครับเป็นตู้ซับเบสนะครับของแบรนด์ล้านนะครับตัวนี้ผมปล่อยในราคาอยู่ที่ 1,950 บาทต่อใบนะครับราคาตู้เปล่านะครับแล้วก็จะเป็น BV นะครับ BV ขนาดก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับผมความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ความสูงตัวนี้อยู่ที่ สูงอยู่ที่70นะครับสำหรับสูตร BV นะครับสูง70ลึกอยู่ที่46นะครับความกว้างความลึกจะอยู่ที่70นะครับ ตัวนี้อยู่ที่70เซนติเมตรนะครับราคาเท่ากันนะครับผมราคาเท่ากันนะครับผู้ใดหาตู้ มือหนึ่งนะครับตู้มือหนึ่งเทอร์โบไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบ BV นะครับ มีเข้ามาอยู่อย่างละ 20-30 ใบนะครับเป็นตู้มือหนึ่งนะครับขายราคาเท่ากันครับ 1,950 บาทนะครับราคาต่อใบนะครับผมตู้เปล่านะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้หน้าปิดนะครับสูญญากาศนะครับเป็นแบรนด์ร้านนะครับมีทั้ง2สูตรนะครับเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปผมจะ พาไปชมในส่วนของตู้หน้าเปิดนะครับไม่ว่าจะเป็น BV เจบินนะครับเจบินกับมาตินนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ